ต่อนะครับ ตอนนี้เรามาเรียนรู้เกี่ยวกับการดำเนินการของเลขฐานบ้างนะครับ มีการดำเนินการก็คือการบวก การลบ การคูณ และการหารนะครับของเลขฐาน เดี๋ยวเราเริ่มที่ตัวเอาบวกลบก่อน อันนี้ง่ายอยู่ บวกลบยังง่ายอยู่นะครับ เอายกตัวอย่างไปเลย การบวกลบเลขฐานยกตัวอย่าง เช่น ถ้าเกิดว่าโจทย์กำหนดอย่างเช่น32 32 ฐาน 4 เนี่ย มาบวกกับ 1 4 ฐาน 5 ถ้าเลขมันต่างฐานกัน ทำได้รูปแบบเดียวคือ แปลงเป็นฐาน 10 นะครับ แปลงเป็นฐาน 10 ทั้งคู่เลย แล้วก็มาบวกกัน พอบวกกันเสร็จปุ๊บ แล้วก็แปลงกลับตามที่โจทย์ถามหาว่าเขาต้องการเป็นฐานอะไร อีกทีหนึ่งนะครับ แต่ถ้าเป็นกรณี ฐานเดียวกันบวกกัน เติมตัวดีกว่า นี่ บวกกับ 3 3 3 แล้วให้ตอบเป็นฐาน 4 เป็นฐานตัวเดิมนี่แหละ ตอบเป็นฐาน 4เป็นฐาน 4 เรามีวิธีการทำไหม อย่างนี้ มีครับ ไม่ยากเลย อย่างนี้ได้ละ นะ ก็คือจับบวกกันได้เลย เราไม่ต้องแปลงกลับเป็นฐาน 10 ก็ได้ รูปแบบการบวกเริ่มเลยนะครับ เขียนห่างๆกันนิดนึงก่อน3 2 3 ตั้ง แล้วก็บวกด้วย 3 3 3 บวกกัน ทีนี้เราต้องคิดละว่าฐานที่ว่านี่คือฐานอะไร ฐาน 4 นะ พูดถึงอยู่ในฐาน 4 โอเค บวกกันตามปกติครับ 3 คูณ 3 ได้เท่าไหร่ เอ้ย 3 บวก 3 เป็น 6 6 เนี่ยฐาน 4 ใช้ได้ไหม ใช้ไม่ได้ถูกไหม เพราะฉะนั้นเราก็ต้องแปลงว่า6 เนี่ยก็คือ จับเป็นฐาน 10 ได้เท่าไหร่นะครับ เอาก็4 1 4 เศษเท่าไหร่ เศษ 2 โอเค ได้อย่างนี้นะ เดี๋ยวครูจะเคลียร์ตรงนี้ก่อน เพราะฉะนั้นเราได้ละ 6 เนี่ย เป็นเศษ 2 คือ 4 1 4 และเศษ 2 โอเค แสดงว่าครูใส่ตรงนี้ 2 แล้วทดด้วย 1 ที่ได้ นี่คือเลข 1 เห็นไหม ต่อไปบวกกันเลย 1 บวก 2 บวก 3 เป็นเท่าไหร่ 6 เหมือนกัน เอา 6 เหมือนกันก็ใช้ตัวเดิมเลย เศษ 2 ทด 1 เห็นไหม บวกกันได้เท่าไหร่ 7 คราวนี้เป็นเลข 7 ละ พอจะคิดในใจได้ไหมครับ นักเรียนพอจะคิดในใจได้ไหม ถ้าเป็น 7 อันนี้ลองตรงนี้ก่อนนะ ทำเป็นฐาน 4 อยู่ใช่ไหม 4 1 4 เศษเท่าไหร่ เศษ 3 เห็นไหม ครูก็จะคิดอย่างนี้ 4 1 4 เศษ 3 แล้ว 1 ตรงนี้ไม่ได้ทำอะไรลงมา ไม่ได้เจอใครละ ก็ดึงลงมาซะ มันเลยได้เท่ากับ 1 3 2 2 นั่นเอง แล้วก็ฐาน 4 นะครับ พอจะไหวไหม พอจะไหวไหม ไม่เป็นไร ลองดูตัวอย่างต่อไป เปลี่ยนเลขบ้าง เปลี่ยนเลขบ้าง 1 2 1 3 4ฐาน5อ่ะ มาบวกกับ3 0 4 4 4ฐาน5นี่เอาเยอะๆไปเลย ลองดูนะครับเดี๋ยวเราจะลองคิดในใจกันด้วยเนาะอ่ะตั้งก่อนเลย1 2 1 3 4บวกกับเลขอะไรเดี๋ยวครูเขียนจะไม่ตรงนะครูเขียนจากหลักหน่วยขึ้นไปแล้วกัน นี่แล้วก็0โอเค3บวกกันครับ ในการดำเนินการในเลขฐาน5นั่นเองอ้าว4บวก4เป็นเท่าไหร่8ถูกไหม8คิดในใจแล้วนะ8เราทำเป็นฐาน5 5 1 5เหลือเศษเท่าไหร่เศษ3โอเคได้อันนี้ก็บวกกันเป็น8เหมือนกัน5 1 5เศษ3โอเคอันนี้บวกกันได้เท่าไหร่ครับบวกกันได้6 5 1 5เศษ1โอเคไหมนี่ได้3 5หารไม่ได้นี่ยังเกิดขึ้นได้อยู่3ก็ชัก3ลงมาจบละ ฐาน5ได้ไหมพอได้ไหม เอาลองใหม่ลองใหม่เอาเลขฐานอะไรดี เอาลบกันบ้างไหมเอาบวกก่อนเอาบวกก่อน1 0 1 1 1นี่อย่างนี้ดีกว่าบวกกับ1 1 1 1และ1โอ้โหหนักตาย1 0 1 1 1โอเคฐาน2เนาะ มาบวกกับ1หมดเลยกี่ตัวแล้วเนี่ย5ตัวใช่ไหมเอาโอเคบวกกัน เราดำเนินการในเลขฐาน2นะครับทั้งคู่เลยอ่ะโอเค1บวก1เป็น2 1บวก1เป็น2 2นี่มันเกินไง2 1 2เศษ0เห็นไหม ต่อไปนี่บวกนี่บวกนี่เป็น3 2 1 2เศษ1อ่ะนี่บวกนี่บวกนี่ก็3 2 1 2เศษ1 1บวก0บวก1ก็ได้2 2 1 2เศษ0บวกกันอีกได้3 2 1 2เศษ1 1ตัวนี้ชักลงมา จบ ด้วยความรวดเร็ว โอเค ได้เนาะอย่างนี้พอได้เนาะ นี่คือการบวกกันต่อไปเอาลบกันบ้างถ้าลบกันบ้าง e x ลบกันบ้างอย่างเช่นเอาฐานอะไรดีครับ1 0 3ฐาน4ลบออกด้วย3 3ฐาน4อย่างนี้ มันน่าจะมีการเขาเรียกอะไรยืมถ้าไม่ยืมมันก็ง่ายอยู่หรอกตั้งเลย1 0 3ลบออกด้วย3 3ทั้งหมดดำเนินการในฐาน4ถูกไหมครับ นะโอ้นี่ง่ายอยู่3ลบ3ได้0หาย0ลบ3ไม่ได้เราทำเหมือนประถมเลย ยืมมาไอ้ตัวนี้ก็เลยลดไปเหลืออะไรเหลือ0ยืมมา1แต่ไอ้1ตรงนี้เนื่องจากเราเดินการหาร4ก็กลายเป็น4นั่นเอง นะครับจากเลข0เปลี่ยนเป็นเลข4ก็กลายเป็น4ลบ3เหลือเท่าไหร่เหลือ1เพราะนั้นตอบละ แค่นี้เองอันนี้หายไปนี่0ไม่ได้ทำอะไรก็ได้แค่นี้ ไวไปไหมเนี่ยอ่ะลองใหม่ช้าๆไม่ช้าละก็ไปเรื่อยๆแล้วกันเนื่องจากเป็นวิดีโอเนาะเราก็พอจะ ทำกันได้1000ฐาน4ลบออกด้วย3 3ฐาน4อย่างนี้ดูสิจะเป็นไงบ้าง เดี๋ยวแบ่งเนื้อแบ่งเขตก่อนอ่ะ เท่ากับเท่าไรตั้งเลย1000ลบออกด้วยโอ้ย33ปึ๊บ33สิดำเนินการในฐาน4โอเค0ลบไม่ได้ ยืมข้างหน้าข้างหน้ามียืมข้างหน้ามียืม ยืมโดนยืมเหลือเท่าไหร่ครับเหลือ0อันนี้กลายเป็น4โดนข้างหลังยืม ก็เหลือเท่าไหร่เหลือ3อันนี้กลายเป็น4โดนข้างหลังตรงนี้0เนี่ยโดนข้างหลังยืมอันนี้ก็กลายเป็น3อันนี้กลายเป็น4โอเค4ลบ3เหลือ1 3ลบ3เหลือ0 3ตัวนี้ชักลงมา เป็น3 0ตรงนี้เป็น0แล้วไม่ได้พูดถึง ตอบอีกแล้ว ได้301ฐาน4นี่ไง พอได้ไหมครับ เอาลองเลขฐาน อะไรดีล่ะครูนึกไม่ค่อยได้ละ405ฐาน6ไหม เอา4อุ้ยเดี๋ยวเอา401ฐาน6แล้วกันลบออกด้วย5 5อ่ะ355ฐาน6ดู401ลบด้วย355อ้าวลุยฐาน6นะครับฐาน6 1ลบไม่ได้ยืม0 0ไม่มียืมอีกยืมนี่เหลือ3ฐาน6นี้กลายเป็นเลข6นั่นเองถูกไหมเอ้าโดนข้างหลังยืมไปนี่นามันก็ต้องเหลือเลขอะไรครับเหลือเลข5ตอนนี้โดนยืมมาเป็น6บวก1ก็เลยกลายเป็น7นั่นเอง7ลบ5เหลือ2 0 0โอ้ยเพราะฉะนั้น ตอบแล้ว มีค่าเท่ากับ2ฐาน6ได้แล้วนะโอเคนะครับนี่คือการกรณีการบวกการลบ เลขในฐาน